No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Oh, but you still amaze me.
เกี่ยวกับกฎหมายของสหรัฐอเมริกาเราก็ต้องบอกในทุกคลิปว่า อเมริกานั้นเป็นประเทศใหญ่ที่มีกฎหมายบังคับใช้เองในแต่ละรัฐ และแต่ละรัฐเองก็ยังมีอีกหลายเมือง นอกจากนี้กฎหมายเหล่านี้ก็เริ่มบัญญัติขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย เป็นต้นมา ดังนั้นบางข้ออาจจะไม่สอดคล้องกับปัจจุบัน แต่ก็ยังไม่ได้รับการยกเลิก นั่นก็คือยังมีเขียนอยู่ในหนังสือกฎหมาย เพียงแต่ว่าอาจไม่ถูกบังคับใช้จริงจังเท่านั้น จอร์เจียห้ามกินไก่ทอดด้วยสิ่งอื่น นอกจากมือเปล่า ดังนั้นการใช้ช้อน ใช้ส้อม ใช้มีด ผิดกฎหมาย ห้ามพูดคำว่า โอ้บอย และหากคุณต้องการอ่านหนังสือให้เพื่อนของคุณฟังในที่สาธารณะ คุณต้องกระทำก่อนเวลาตีสองสี่สิบห้าเท่านั้น นอร์ทแคโรไลนา ห้ามร้องเพลงผิดคีย์เด็ดขาด และห้ามไม่ให้เล่นบิงโกนานเกิน ห้า ชั่วโมง ยกเว้นในงานแฟร์ แคลิฟอร์เนีย ห้ามใส่รองเท้าบูทคาวบอย ยกเว้นว่าคุณจะมีวัวสองตัวขึ้นไป ห้ามผู้หญิงขับรถขณะใส่ชุดนอน ยานพาหนะที่ไม่มีคนขับ ห้ามมีความเร็วเกินกว่า หกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ผู้ชายห้ามออกไปข้างนอก ถ้าใส่เสื้อกับกางเกงไม่เข้าชุดกัน ผู้หญิงห้ามใส่รองเท้าส้นสูงขณะอยู่ในตัวเมือง ห้ามหลับในรถที่จอดอยู่ ใครทำระเบิดนิวเคลียร์จะถูกปรับ ห้าร้อย ดอลลาร์ ผู้ชายที่มีหนวดห้ามจูบผู้หญิง เดลาแวร์ ห้ามกระซิบในคริสตจักร วอชิงตัน ใครแกล้งทำตัวว่ามีพ่อแม่เป็นคนรวย ถือว่าเป็นความผิดทางกฎหมาย ห้ามซื้อทีวีในวันอาทิตย์ และอมยิ้มทั้งหมดถูกแบน อินเดียนากฎหมายระบุว่าคนที่กินกระเทียมและหัวหอม ต้องรอเป็นเวลาสี่ชั่วโมงก่อนที่จะใช้ขนส่งสาธารณะได้ การนินทาเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย และห้ามกินแตงโมในสวนสาธารณะ อาริโซนา การโค่นต้นกระบองเพชรมีโทษจำคุก ยี่สิบห้า ปี ใครขโมยสบู่จะต้องอาบน้ำถูสบู่ตรงนั้น จนกว่าสบู่ก้อนที่ขโมยจะละลายหายไป ผู้ที่มีอายุเกิน สิบแปด ปี เวลายิ้มต้องมีฟันอย่างน้อยหนึ่งซี่ และผู้หญิงห้ามใส่กางเกง คอนเนคติคัต ความเร็วสูงสุดในการขี่จักรยานคือ หกสิบห้า ไมล์ หรือ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถดับเพลิงห้ามวิ่งเกิน ยี่สิบห้า ไมล์ หรือ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะเกิดไฟไหม้ก็ตาม สรุปคือขี่จักรยานไปได้ไวกว่า ห้ามเดินข้ามถนนด้วยมือ ห้ามเดินถอยหลังหลังพระอาทิตย์ตกดิน และผิดกฎหมายสำหรับช่างเสริมสวยที่ฮัมเพลง ผิวปาก หรือร้องเพลงในขณะที่ทำงานให้กับลูกค้า แคนซัส หากข้ามถนนบนทางหลวงตอนกลางคืน ต้องติดไฟท้ายที่ก้นด้วย การตีเครื่องขายของอัตโนมัติที่กินเงินคุณก็ผิดกฎหมาย ห้ามกรีดในบ้านผีสิง โคโลราโด ใครก็ตามที่ยืมเครื่องดูดฝุ่นของคุณไปให้เพื่อนบ้านของคุณ มีความผิด เซาท์ดาโกตา ห้ามหลับในโรงงานผลิตชีส หนังที่เกี่ยวกับตำรวจถูกโจมตีหรือถูกจัดการเป็นสิ่งต้องห้าม หากมีชนพื้นเมืองอเมริกันอยู่ในพื้นที่ของคุณมากกว่า ห้า คน คุณสามารถยิงพวกเขาได้ เท็กซัส การจิบเบียร์ในขณะที่ยืนมากกว่า สาม อึก เป็นความผิดทางกฎหมาย การขายดวงตาของตัวเองผิดกฎหมาย และเด็กที่ตัดทรงผมแปลกๆก็ผิดกฎหมาย เพนซิลเวเนีย ห้ามนอนบนตู้เย็นที่วางไว้นอกบ้าน นิวเจอร์ซีย์ ห้ามซดซุปเสียงดัง และห้ามทำหน้านิ่วคิ้วขมวดใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ นิวยอร์ก โทษสำหรับการกระโดดตึกคือตาย ห้ามใส่รองเท้าแตะหลังสี่ทุ่ม และการรับประทานอาหารขณะว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรเป็นสิ่งต้องห้าม เนบราสกา เป็นเรื่องผิดกฎหมายถ้าขายโดนัทที่มีรูตรงกลาง ห้ามขายเบียร์เว้นแต่ว่าลูกค้าจะซื้อพร้อมซุป ระหว่างเวลา เจ็ดโมงถึง สิบเก้านาฬิกา ห้ามช่างตัดผมกินหัวหอม ฟลอริดา ผู้หญิงที่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อเสริมสวยในอ่างอาบน้ำและเสียชีวิตจะต้องถูกปรับ ห้ามผายลมในที่ชุมชนหลัง หกโมงเย็น ห้ามทำจานแตกเกิน สาม ใบต่อวัน หรือแก้วที่รองแก้วห้ามเกิน สี่ ชิ้นต่อวัน เมสซาชูเซตส์ การใส่มะเขือเทศในซุปหอยลายถือว่าผิดกฎหมาย สำหรับผู้ไปร่วมงานไว้อาลัยในงานศพ ต้องทานแซนด์วิชไม่เกิน สาม ชิ้น โรดไอแลนด์ ห้ามขายยาสีฟันและแปรงสีฟันให้กับลูกค้าคนเดิมในวันอาทิตย์ ห้ามสูบไปหลังพระอาทิตย์ตกดิน ออริกอน ห้ามกินไอศครีมในวันอาทิตย์ ต้องผึ่งจานที่เปียกให้แห้ง ต้องสวมเสื้อผ้าอาบน้ำ ห้ามเดินถอยหลังขณะกินโดนัทเมื่ออยู่ในถนนในเมือง อาร์คันซอ ห้ามออกเสียงอาร์คันซอผิด ครูคนไหนไว้ผมบ๊อบจะไม่ได้ขึ้นเงินเดือน ห้ามหยุดรถแบบกระทันหันหากอยู่ที่แมคโดนัลด์ อิลลินอยส์ ห้ามรับประทานอาหารในสถานที่ที่อยู่บนกองไฟ ห้ามปัสสาวะใส่ปากเพื่อนบ้าน หลายคนฟังแล้วไม่เชื่อว่ามีกฎหมายแปลกๆแบบนี้จริงหรือ เราขอยืนยันว่าจริงนะคะ คุณสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยตัวเอง และนอกจากนี้ยังมีกฎหมายแปลกๆอีกเยอะเลยที่สหรัฐอเมริกา ลองคลิกดูคลิปอื่นๆนะคะ
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way.